ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะก็คือคลิปวิชาคณิตศาสตร์ของโรงเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะเมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบโดยการคูณไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบโดยการตั้งหารค่ะ อ่ะ การแยกตัวประกอบโดยการตั้งหารเนี่ยคือเขาจะมีขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะคะหนึ่งก็คือหารจำนวนนับที่กำหนดด้วยตัวประกอบเฉพาะของมันนะคะตัวประกอบเฉพาะของมันก็คือพวกจำนวนเฉพาะของเขานั่นแหละนะคะสองก็คือหารไปเรื่อยๆจนกระทั่งผลหารสุดท้ายของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะสามก็คือนำตัวหารทั้งหมดเนี่ยคูณกันเราก็จะได้คำตอบของมันนั่นเอง เอ่อถ้าพูดง่ายๆก็คือ การแยกตัวประกอบโดยการหารก็หมายถึงให้นักเรียนจับเขาหารกันนั่นแหละหารไปเรื่อยๆโดยมีข้อแม้ว่าตัวหารของเราเนี่ยจะต้องเป็นเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะ นะคะเอาจำนวนเฉพาะเนี่ยไปหารหารจนสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์ของเราเนี่ยมีค่าเป็นหนึ่งเราถึงจะได้คำตอบ แล้วเวลาตอบเนี่ยก็ให้เราเอาตัวเลขข้างหน้าที่เราไปหารเนี่ยจับมาคูณกันทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย ยกเว้นเลขหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะได้เป็นคำตอบ นะคะสมมุติตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบของแปดสิบ หนูจะเอาไปหารอย่างเงี้ยหนูก็รู้ว่าแปดสิบเนี่ยมันเป็นเลขคู่เนาะถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยแสดงว่าแม่สองมันสามารถหารลงตัวเราก็จะเอาแม่สองเนี่ยไปหารหารไปเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ยนะคะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเหลือเป็นหนึ่งอย่างเงี้ยก็คือแสดงว่าเราเนี่ยได้แล้ว โอเคไหมและเราก็จับการแยกตัวประกอบของเขาเนี่ยทุกตัว มาคูณกันได้เลย นะคะแค่นี้เราก็จะได้คำตอบแล้ว นะคะนักเรียน อ่ะเพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าใจเรื่องการแยกตัวประกอบของการคูณเนี่ยการหารมันก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะคะเราลองมาดูการแยกตัวประกอบของหนึ่งร้อยยี่สิบโดยการตั้งหารบ้าง เริ่มแรกเลยค่ะเราก็ตั้งหาร จำได้ไหมการหารแบบนี้เขาเรียกว่าการหารสั้นหรือการหารยาว อ่าแบบนี้เขาเรียกว่าการหารสั้นเนาะเพราะว่าเครื่องหมายหารเนี่ยมันอยู่ข้างล่างถ้าเครื่องหมายหารอยู่ข้างบนเนี่ยเราจะเรียกว่าการหารยาวนะคะ ทีนี้เราเห็นว่ามันเป็นเลขคู่ ถ้ามันเป็นเลขคู่เนี่ยเราก็เอาเลขสองเนี่ยหารได้เลยจำไว้นะการลงท้ายด้วยสอง สี่ หก แปด ศูนย์เนี่ยคือมันเป็นเลขคู่ให้เราเอาเลขสองหารได้เลยค่ะอ่ะครูก็เอาเลขสองหาร สองอะไรได้สิบสอง สองอะไรได้หนึ่งไม่มีใส่ศูนย์ต่อไปขยับมากลายเป็นสิบสอง สองอะไรได้สิบสองลูก สองหก สิบสอง สองอะไรได้ศูนย์ก็คือสองคูณศูนย์เนาะก็ได้แล้วนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าเราต้องหารต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหารไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นครูก็จะหารต่อไปอีกนะคะอ่ะเราก็หารต่อไป เอาสองหารสองอะไรได้หก สอง สาม หก สองอะไรได้ศูนย์ สองคูณศูนย์นั่นเองนะคะนักเรียน อ่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำสองหารอีก เพราะว่าอย่างที่ครูบอกว่ามันลงท้ายด้วยศูนย์เนาะ แสดงว่ามันเป็นจำนวนคู่ แล้วก็สองหารค่ะ สองอะไรได้สาม สองหนึ่งสองใช่ไหม อย่าลืมนะว่านี่คือการหารสั้นนะ เพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่าง สองหนึ่งสอง แต่เราต้องการสามใช่ไหม ลบกันเหลือหนึ่ง แล้วก็แอบใส่หนึ่งเนี่ยเอาไว้ข้างหน้า ต่อไปสองอะไรได้สิบค่ะ สองห้า สิบนั่นเอง ต่อไปจะเอาแม่อะไรหารดี ถ้ามันลงท้ายด้วยห้า เราก็ควรเอาแม่ห้าหารเนาะ ห้าอะไรได้สิบห้า ห้า สาม สิบห้า นะคะ ต่อไปก็เอาแม่สามหาร สามอะไรได้สามก็สามหนึ่งสามเรียบร้อยแล้ว เราได้ตัวสุดท้ายเป็นหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แสดงว่าเราสามารถตอบได้เลย วิธีการตอบเราก็จะเอาตัวข้างหน้าของเราเนี่ยมาจับคูณกัน เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า ตัวประกอบ ของ หนึ่งร้อยยี่สิบ คือเวลาเราเขียนเนี่ยให้นักเรียนพยายามเขียนเรียงจากน้อยไปมากนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ว่าสองคูณสองคูณสองอ่ะมีสามตัว ถูกไหม หลังจากนั้นก็คูณด้วยสามก่อน แล้วก็ค่อยคูณด้วยห้าทีหลังนะคะ อ่ะ แค่นี้ก็ได้แล้ว นี่คือคำตอบ นี่คือวิธีการหาคำตอบของการแยกตัวประกอบของหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเอง โดยวิธีการตั้งหารนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ นักเรียน อ่ะ ต่อมา เรามาดูในแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสี่เลยนะคะ ซึ่งครูบอกว่าครูเนี่ยจะให้นักเรียนทำเองในข้อที่สี่ โอ้แค่ข้อเดียวเองนะ ให้นักเรียนทำเองในข้อที่สี่นะคะ เป็นการบ้านหนึ่งข้อนะคะ ได้ฝึกฝนได้ลองทำ อ่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราจะมาเริ่มทำที่ข้อแรกกันก่อน ข้อที่หนึ่งค่ะ เลขยี่สิบ เราก็ค่อยๆหารเหมือนเดิม เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้เลย มันเป็นเลขคู่เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาเลขสองหารเลยค่ะ สองอะไรได้ สองก็สองหนึ่งสอง สองอะไรได้ศูนย์ก็สองคูณศูนย์นั่นเอง ต่อไปมันยังเป็นเลขคู่อยู่อ่ะ เราก็เอาแม่สองหารค่ะ สองอะไรได้สิบ สองห้าสิบ แล้วเราก็เอาแม่ห้าหารปุ๊บ เหลือเศษเท่ากับหนึ่งเนี่ยได้แล้ว แสดงว่าตัวประกอบของเขาก็คือ เออ นักเรียนต้องเขียนด้วยนะ เขียนตรงนี้ด้วยนะว่ายี่สิบก็จะเท่ากับอะไรเนี่ยข้างหน้าคูณกันใช่ไหม อ่ะ ก็คือสองคูณสองคูณห้านั่นเองนะคะ เนี่ยได้แล้ว เนี่ยคือคำตอบ ดังนั้นด้วยใส่จุดสามจุดด้วย จุดสามจุดคือจุดที่บอกว่าดังนั้นมีความหมายว่าดังนั้นเองก็คือเหมือนเป็นการสรุปตอบนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง สี่สิบแปด อ่ะ สี่สิบแปด เราก็ตั้งหาร สี่สิบแปด เลย อย่างที่ครูบอกว่าถ้ามันเป็นเลขคู่เนี่ย มันง่ายๆเลยนักเรียนเลขคู่เนี่ยยังไงแม่สองมันหารลงตัวแน่นอน เราก็เอาแม่สองหารก่อนเลย สองได้สี่สิบแปด เอ่อ สองสองสี่ สองสี่แปด อย่างนี้เนาะ แล้วก็เอาแม่สองหารอีกรอบนึง สองหนึ่งสอง สองสองสี่ แล้วก็เอาแม่สองหารอีกรอบนึงก็คือสองหก สิบสอง แล้วก็เอาแม่สองหารอีกรอบนึงก็ได้สองสามหก อ่ะ โอเค ทีนี้ครูจะหยุดตรงนี้แล้ว เพราะว่าครูเนี่ยจะไม่ไปหารให้มันเป็นหนึ่งก็ได้นะเรียนสามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าตัวที่เราหยุดตัวสุดท้ายของเราเนี่ยมันกลายเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เราก็หยุดได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้เราก็จะได้ว่าดังนั้นเราสามารถแยกตัวประกอบออกเป็น สองคูณสองกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ สี่ตัวนะ สาม สี่ แล้วก็คูณสาม อย่างเงี้ย เราสามารถคูณกันได้สี่ตัวแล้วก็คูณสามอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ก็คือการแยกตัวประกอบเนาะ คือถ้านักเรียนเอาสามไปหารอีกรอบนึงเนี่ย อ่ะ สมมุติเราเอาสามไปหารอีกรอบนึง นักเรียนก็จะได้สามหารสามเท่ากับหนึ่งอยู่ดี สุดท้ายแล้วข้างหน้ามันก็จะมีเท่ากับครูเลยที่เป็นแบบ มีสามเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งเหมือนกันอย่างเงี้ย โอเคนะ อ่ะ ได้แล้วหนึ่งข้อ อ่ะ ต่อมา ข้อที่สามค่ะ อ่ะ เป็นห้าสิบหกบ้าง ลงท้ายด้วยเลขอะไร ลงท้ายด้วยเลขคู่ใช่ไหม อ่ะ ลงท้ายด้วยเลขคู่ อ่ะ แล้วเราก็เอาสองหารเหมือนเดิม สองอะไรได้ห้ามีไหม สอง สอง สี่ ลบกันเหลือหนึ่ง สองอะไรได้สิบหก สอง แปด สิบหก แล้วก็เอาสองหารอีกรอบนึง สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด แล้วก็เอาสองหารอีกรอบนึง สองอะไรได้สิบสี่ อ่ะ สอง เจ็ด สิบสี่ อย่างเงี้ย เราถามแล้วว่า เจ็ดอะมันเป็นจำนวนเฉพาะไหมนะ เจ็ดมันเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหม เพราะมันคือเจ็ดหนึ่งเจ็ด มันมีแค่เจ็ดแล้วก็คือหนึ่งที่เป็นตัวมันเอง เออ มีหนึ่งกับมีเจ็ดที่เป็นตัวมันเอง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหยุดได้เลยค่ะ แล้วพอเราเอามาเขียนปุ๊บ เราก็จะสามารถเขียนได้ว่า ดังนั้น ห้าสิบหก ของเราเนี่ย ก็จะเท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ เจ็ด โอเคไหมคะ อ่ะ เรียบร้อย อย่าลืมนะข้อที่สี่นะคะ ให้นักเรียนลองทำเองนะคะ เป็นการบ้าน การบ้าน อ่ะ ทีนี้มาดูข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปดบ้าง อ่ะ ถ้านักเรียนเห็นนักเรียนจะรู้ว่ามันไม่ มันไม่ยากเลยใช่ไหม อ่ะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเราหาร เจ็ดสิบห้า ค่ะ เอา เจ็ดสิบห้า ตั้ง แล้วก็เอาห้าหารเนาะ คือถ้าลงท้ายด้วยห้าเนี่ย เราจะใช้แม่ห้าหาร ถ้าลงท้ายด้วยเลขคู่เนี่ย เราจะเอาเลขสองหารเนี่ย คือง่ายที่สุดแล้ว เป็นเบสิกนะคะ ห้าอะไรได้เจ็ด ห้าหนึ่งห้า แต่เราต้องการเจ็ดลบกันเหลือสอง เราแอบเอามาใส่ไว้กลายเป็นยี่สิบห้า ห้าได้ยี่สิบห้าก็คือห้าห้ายี่สิบห้านั่นเอง หลังจากนั้นเอาห้าหารอีก ห้าได้สิบห้า ห้าสามสิบห้า สามเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง สามเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว งั้นก็หมายความว่าเราสามารถหยุดได้เลยค่ะนักเรียน แล้วก็เอาตรงเนี้ยมาตอบได้เลย ดังนั้น เจ็ดสิบห้า ของเราเนี่ยสามารถแยกตัวประกอบได้ว่า สามคูณห้าคูณห้า เห็นไหม ไม่ว่าครูจะหารออกมาเป็นยังไง ครูก็จะเลือกเอาตัวที่น้อยกว่าเนี่ยขึ้นก่อนเสมอนะคะ ต่อมาข้อที่หกค่ะ หนึ่งร้อยสอง ลงท้ายด้วยเลขสอง แสดงว่าเป็นเลขคู่เนาะ เราก็เอาสองหารค่ะ สองอะไรได้หนึ่งไม่มี สองอะไรได้สิบ สองห้าสิบ สองอะไรได้สอง สองหนึ่งสอง ทีนี้เรามาดูเราจะเอาแม่อะไรหารดี อ่ะ ครัวแม่สามหาร สาม อะไรได้ศูนย์ก็ศูนย์เหมือนเดิม สามหนึ่งสาม ลบกันเหลือสองเป็นยี่สิบเอ็ด สามอะไรได้ยี่สิบเอ็ด สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะคะ สิบเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว งั้นเราก็หยุดได้เลยค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยสอง ของเราเนี่ย จะเท่ากับ สอง คูณ สาม คูณ สิบเจ็ด นั่นเอง อ่า ต่อมาข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ด ปึ๊บ ข้อที่เจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เราจะเอาอะไรหารดี ไม่ได้ลงด้วยห้า ถ้าลงด้วยห้าก็เอาแม่ห้าหาร ถ้าลงด้วยเลขคู่ก็เอาแม่สองหารเนาะ แต่อันนี้มันลงท้ายด้วยเจ็ด เราก็อาจจะลองเอาแม่เจ็ดหารก็ได้ค่ะ เราเอาแม่เจ็ดหาร เจ็ดอะไรได้หนึ่งไม่มีใส่ศูนย์ เจ็ดอะไรได้สิบสี่ก็คือเจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดอะไรได้เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็เอาแม่เจ็ดหาร อ่ะเจ็ดอะไรได้ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเนี่ยและสามเป็นจำนวนเฉพาะและแสดงว่าเราก็สามารถตอบได้แล้วว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยจะแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น สามคูณ เจ็ดแล้วก็คูณเจ็ดอีกหนึ่งตัวนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนลองทำข้อแปดอีกสักหนึ่งข้อนะคะอ่ะลองทำดูนะคะสองข้อนี้เราก็จะได้รู้ว่าเราเข้าใจหรือเปล่าถ้าเราทำแล้วเราทำได้ก็แสดงว่าเราเข้าใจโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย